สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องฝ้าย Channel เลยนะคะ ไม่ใช่สิฝ้ายเลิฟ PK Channel นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ในโหมดในด่านหรือในอะไรไม่รู้หรอกมันต้องสนใจหรอกเป็นอันนี้นะคะทุกคน ก็ใกล้ถึงคริสต์มาสเขาก็เลยจัดเตรียมค่ะวันนี้เราก็จะเข้าไปเล่น โหมดนี้นะคะทุกคน วันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะคะทุกคน อันนี้เราก็เดาหุย กล่องเซอร์ไพรส์ฟรีเลยเฮ้ย น่าเอาว่ะ บ้านจิ๋ว เอาบ้านดีเฮ้ยทุกคนมันจะได้อะไรดีวะ นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่อันนี้แต่งตัว สงสัยน่าจะขายขนมเค้กเอาอะไรไหมจ๊ะนี่น่าซื้อนะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถ ไปหาซื้อบ้านกันนะคะทุกคน เดี๋ยวฝ้ายจะเลือกเป็นรถคันไหนดีนะ เอาเป็นรถนี้แล้วกันนะคะทุกคนรถเต่า เราจะมุ่งหน้าไปบ้านเนาะ มันไม่ขับให้เราเลยคุณดู ขับสิเฮ้ย เดี๋ยวเราไปซื้อบ้านแถว นี้ละกันนะทุกคนโหหิมะเต็มเลย เล่นดีนะนี่เดี๋ยว เราต้องหาซื้อบ้านก่อนนะว่าจะบ้านแนวไหนดีนะทุกคนเราค่อยซื้อตรงนี้เลยละกัน ไปซื้อใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า นะคะคุณดูเนาะ ซูเปอร์มาร์เก็ตจะไม่มีคนซื้ออันนี้คือขับรถเป็นไหมนี้ คือแบบว่าอ้ำอึ้งอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำ <laughs> อะไรอะไรฉันซื้อจ้ะ เอานี้แล้วกันเนาะคุณดูเนาะ โอ้ยซื้อทันวะ ซื้อทันไหมวะ เดี๋ยวขอล็อกบ้านก่อนเดี๋ยวมีคนเข้า ล็อกบ้านก่อนนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันนะคุณดู นะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปไหนดีเนาะ บ้านนี้ถ้าโอเคเราก็จะเอาบ้านนี้ไหม อ๋อเสียเงินไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้านนี้ก็ธีมคริสต์มาสก็สวยดีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันนะจ๊ะคุณดู วันนี้เราแต่งตัวแนวแบบไหนดีนะ เดี๋ยวถ้า ลงคลิปนี้จะให้คนดูเรียกกันค่ะว่าจะให้เราแต่งชุดแบบไหนในคลิปต่อไปหรือใน EP ต่อไปนะทุกคน นั่นกันนะเราก็จะมาใส่เป็นเสื้อแขนยาวแล้วกันนะทุกคน เปลี่ยนแค่เสื้ออย่างเดียวแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะไปเซ็น รถไฟนะทุกคนเนาะไปสถานีรถไฟกันคนดู เดี๋ยวนะกลับไปเลย ขึ้นรถไม่จ้าขึ้นรถไม่จ้า อุ๊ย จิ๋วไปไหมอันนี้ มันก็มีนะแม่นาอุ๊ยเก็บมาก่อน เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน โอเคโอเคโอเคหน้าตาเราไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปนะคะคนดูเนาะ เดี๋ยวซ้ายอีก ชนละหนึ่ง หิมะคือทั่วเลยเนี่ยคือมันไม่ดูแบบธรรมชาติเลยหิมะมันคือบุกบาน เราก็ถึงสถานี โทเปียแล้วนะทุกคนแล้วสถานีก็ ชื่อได้อยู่นะจอดตรงนี้แม่งเลย เดี๋ยว อันนี้มาขายอะไรหรือเปล่าฮะไม่ซื้อจ้ะไม่มีเงิน <laughs> ตลกแล้วหนึ่ง อีก6 นาทีรถจะมา รถจะมา ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะ อันนี้VIP จะไม่ได้ VIP เนาะเราจะ ไหนเดียวทุกคนเราจะขับรถไปหรือเราจะรอดี เดี๋ยวเราไปรอนะตั้งแบบว่า6 นาทีแน่ เราไปขับรถเล่นดีกว่านะ พาทัวร์ด่านเลยละกันนะทุกคนเนาะนี่ก็ เราจอดตรงนี้นี่ทุกคนก็เป็นแผนที่ของเขานะคะทุกคนตรงที่เราอยู่จุดนี้ก็คือ เป็นสถานีรถไฟนะคะทุกคนที่เพิ่งมาใหม่เลย อันนี้ก็จะเป็นที่สีเขียวคือบ้านเรานะคะทุกคนนี่ก็เป็น ก่อสร้างโรงพยาบาลเอ่ย ห้างสรรพสินค้าธนาคารโรงเรียนรถไฟ หรือว่าเป็น <coughs> ไอ อันนี้ก็จะเป็นหมู่เกาะในฝันนะทุกคนเราจะต้องนั่งเครื่องบินไปนะคะเพื่อไปตรงนี้สถานีนี้เครื่องบินนะทุกคนเนาะ อันนี้ตรงที่เป็นรูปปลาโลมาก็จะเป็นถ้าใครเคยได้หนามนี้นะ มันจะเป็นเหมือน ปลาในแก้วในอะไรไม่รู้อ่ะเราไม่รู้หรอกเนาะคุณดูไม่รู้เลย แต่เรามาดูตรงนี้ก็ได้ทุกคน มันยังมีบอกอ่ะ <coughs> พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะทุกคน ก็คือมีหลายอย่างมากแต่เขาน่าจะต้องขยายพื้นที่ไปใหญ่กว่าเดิมนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรอรถไฟด้านในกันเลยนะคะทุกคนดู นี่น่าจะเป็นแบบสั่งอาหารกินนะเนี่ยน่าใช่นะ สวัสดีจ้าอะไรรับโทรศัพท์สิ เอาอะไรลงทะเบียนนี้ ลงทะเบียนหนึ่ง รับโทรศัพท์เอาไม่กดไม่ได้หรอ น่ากดไม่ได้โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลยเนี่ย <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายไอบอยเนาะ อีก4 นาที ก็จะมานะทุกคน ขยะอะไรนี่เกลื่อนสถานีเลย ขยะคือเกลื่อนสถานีเลยนะนี่วันนี้จะได้มาไหม วันนี้เราจะได้ไปไหมไม่รู้นะจ๊ะ อันนี้เราสามารถวาร์ปได้นะทุกคนวาร์ปไปที่ต่างๆว่า แกจะวาร์ปไปทางไหนอะไรอย่างนี้นะ คือฉันก็ไม่รู้นะเนึ่ง มันกระโดดขึ้นได้นะจริงไม่มีคนมาแล้วหนึ่งสวัสดีจ้าเพิ่งมาละจ้าเป็นนะคะตัวแต่งตัวดูดีอยู่นะเนี่ย สวัสดีจ้า <coughs> นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันก่อนเลยนะทุกคน เราจะแต่งเป็นแบบไหนดี ช่วงนี้ก็คริสต์มาสอากาศก็จะค่อนข้างจะหนาวนะทุกคนเนาะ เราก็จะแต่งเป็นแบบ นี้ไหมไม่เอาไม่มันไม่ค่อยสวยอ่ะ เอาเป็น แบบไหนดีนะคิดสิคิดสิ โอ้ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ เนาะ เดี๋ยวเรามาเลือก <coughs> ใครคะเนี่ย ใครเอ่ยอุ้ยดูน่ารักจังอุ้ยตัวนี้ดูน่ารักจังอุ้ยอย่ามาด่าฉันสิสาวไม่รู้เรื่องอะไรเลย อีก2 นาทีรถไฟจะมานะจ๊ะทุกคน อือหือ ตอนนี้ถ้าสั่นเรือไปก็เป็นป่าหมอกนะ แล้วก็ต้องรอไปส่องกระจกรอไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานั่งรอแล้วกัน นั่งรอเธอนานละเด้อ อันนี้ก็จะมาบิดมาใช้มันก็ไม่ได้นะจ๊ะสั่ง เดี๋ยวเราก็ ไปรอข้างในดีกว่าคงใกล้มาแล้วแหละอีกประมาณ2 กว่านาทีนะทุกคน เนาะ นี่น่าจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวแล้วกันเนาะเขาคงอยากไปเที่ยวแบบ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเรารอรถไฟมาเลยนะคะทุกคน ไม่เอาภูเขาพระจันทร์ คืออะไรหรือ ฉันไม่รู้ เราไม่รู้นะฮะ ไม่รู้อะไรเลย นะทุกคน เดี๋ยว <coughs> เราก็รอไปเรื่อยๆเมื่อไหร่จะมาเอ่ย เราทิ้งบ้านตรงนี้กันเนาะเดี๋ยวกลับมาไม่รู้จะเจอไหม แต่เราจะไปซ่อนกันนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาจะเจอไหมวันนี้ก็พาทัวร์สถานีรถไฟนะ เดี๋ยวเราจะไปซ่อนตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคนเนาะ เอาหายมาอยู่นี่ นี่ทุกคน รถไฟจะซ่อนไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่เอาไม่เอาไม่เด่นไม่เด่น ข้างหลังนี้ได้ไหมวะได้ ทุกคนเดี๋ยวกลับมาดูกันนะจ๊ะว่ามันจะเจอหรือไม่เจอนะจ๊ะสาม แล้วก็ไปรอกันเลยนะทุกคน อีก30 วิก็จะมา วันนี้ฝ้ายไม่ได้พาทัวร์ ด้านในของรถไฟนะทุกคนเดี๋ยวฝ้ายจะขึ้นไปอยู่บนหลังคารถไฟเนาะ นี่ทุกคนรถไฟมาพอดีเลย อีบ้าลืมล้างป้าหนึ่งเดี๋ยวเราจะอยู่บน เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปทัวร์ข้างล่างก่อนละกันนะทุกคนเนาะจะมีห้องที่เราเข้าไม่ได้คือห้อง VIP นะทุกคนเนาะเราจะเข้าได้แต่ตรงนี้เท่านั้นเอานี้ VIP เหรอ น่าจะเป็นข้างหน้านะทุกคนเนาะ น่าจะเป็นข้างหน้าถ้า VIP สามารถเข้าได้นะ นี่ทุกคนก็ประมาณนี้แหละ ฮะข้างในก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะก็ดูประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนเพื่อจะได้ดูบรรยากาศ ได้ดีนะทุกคนดูเนาะ เฮ้ยรถไฟจะเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอก่อนรอก่อนสิ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็ จะพาทัวร์เลยนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้แหละ นะคะทุกคนดู สถานีออกไปก็เป็นป่าหมอกนะคะทุกคนนี้แล้วก็จะโบกมือบ๊ายบายเมืองแล้วนะจ๊ะ <coughs> ดูช่องแชทหน่อยสิ ช่องแชท บางอันก็จะหวานหวานกันหน่อยนะบางวันก็แบบว่าจะเหมือนทะเลาะกันเลยผัวเมียติดกันในเกม <laughs> แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปนะทุกคน วันนี้ก็พาทัวร์ สถานีต่างๆของรถไฟนะคะทุกคน ต่อไปอยากให้ฝ้ายพาทัวร์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้าอุโมงค์อยู่ละกันเนาะ โจะโจะ โจะโจะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนสนามแข่งนะคะทุกคนเป็นสนามแข่ง นี่ก็คือป่าหมอกถึงป่าหมอกแล้ว บนนั้นก็จะเป็นนี่ทุกคนที่เห็นมันสวยมันจะคืออันนี้ทุกคนมันจะคือปราสาท นี่ก็ถึงสถานีป่าหมอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เราจะให้เดี๋ยวพาให้ดูแบบประมาณนี้เลยละกันเนาะ นี่เราก็สามารถกระโดดขึ้นได้แต่ถ้ากระโดด ไปทางนี้ก็สวยนะจ๊ะก็จะติดต้องรอนานมาก แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะจ๊ะทุกคน ต่อไปเราก็จะมุ่งหน้าไปที่สถานีอะไรไม่รู้รอดูก่อนนะจ๊ะคนดูจ๋า โจโจ เดี๋ยวเราจะ ไปอยู่หน้ารถไฟกันเนาะ นี่ทุกคนก็ประมาณนี้แหละป่าหมอก มีตั้งแคมป์เอ่ยอะไรเอ่ย นี่ก็จะเป็นของผู้คนของ คนขับนะคะแต่อันนี้มันไม่มีให้นะ นะคะทุกคนก็มีปั๊มน้ำมันด้วยนะ เอาเรื่องไหมล่ะ มีปั๊มน้ำมัน นี่ทุกคนใกล้ถึงสถานีสุดท้ายก็คือ สถานีแบบหิมะแบบทั่วเลย <coughs> เนาะ อันนี้ก็พวกตั้งแคมป์นะสายแคมป์ก็ มาแคมป์กันตรงนี้ได้นะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนฟาร์มเล็กๆน้อยๆตรงนี้อันนี้ก็เป็น อีกแล้วปั๊มน้ำมัน นี่ทุกคน คือหิมะคือเยอะมากทุกคนเห็นอันนี้เล็กๆนะ ดีเดี๋ยวถ้าขยายไฟพาเข้าไปดูนั้นก็คือด้านในคือจอดรถได้เลยนะแต่รถเข้าไปไม่ได้คือมันใหญ่มาก นี่ก็เป็นสถานีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนน่าจะใช่นะ เป็นสถานีหิมะนะคะทุกคน วันนี้พาทัวร์แค่นี้นะคะคลิปต่อไปก็จะพาทัวร์ ฝ้ายจะลงสมมติถึงสถานีป่าหมอกฝ้ายก็จะลงพาทัวร์ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนพาทัวร์ทั้งหมดเลยสถานีหิมะอย่างนี้พูดถึงสถานีหิมะก็จะพาทัวร์ทั้งหมดเลยอันนี้แค่พาทัวร์แป๊บเดียวนะคะทุกคนแบบพาทัวร์ล่างๆก่อน คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเต็มนะคะทุกคนนี้ก็เป็นคลิปล่างๆก่อนละกันเนาะคนดูไม่ต้องเบื่อกันนะคะ เนาะไม่ต้องเบื่อกันหรอกจู้ ใส่แว่นหน่อยละกันเนาะขากลับใส่แว่น ขาไปไม่ใส่บาซ่า มุดไปมุดไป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  ตอนนี้ติดแล้วหนึ่งนะจ๊ะ นี่ทุกคน นี่เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูด้านในด้วยถ้า รอชม EP ต่อไปนะจ๊ะทุกคนโจโจ เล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 โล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 โจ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  เดี๋ยววันนี้ไม่รู้นะคลิปนี้ว่าจะได้ลงวันไหนนะวันนี้คือวันที่11เนาะก็ถ่ายวันที่11น่าจะลงวันนี้แหละนะถ่ายถ้าอัดอันนี้เสร็จก็ไปลงเลยละกัน ใช่ไหมฮู้ฮู้ ไม่กระโดดแล้วฮู้ฮู้เลย จะกลับสถานีของเราแล้วนะคนดู เดี๋ยวสถานีต่อไป เดี๋ยวเราว้าไปที่บ้านเลยละกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาปิดคลิปที่บ้านเลยละกันนะทุกคนนี่ เดี๋ยวพาทัวร์บ้านก่อนละกันก่อนปิดคลิปนะทุกคน บ้านก็จะเป็นแบบแต่งเป็นธีมคริสต์มาสนะคะทุกคนนี่ก็จะน่าจะเป็นห้องน้ำนะ ใช่ค่ะทุกคนมีอ่างกุชชี่ให้มีให้ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะ ถ้าขึ้นก็ขึ้นบันไดนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเราก็ขึ้นบันไดเลย นี่ก็เป็นพวกบ้านคนอื่นนะทุกคนนี่ก็ สามารถปลดล็อกอะไรได้หมดนะทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนทุกคนมีที่ฟินดูมียกกล้ามยก นี่ก็เป็นพวกโต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนนี่ก็เป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะทุกคน อันนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะทุกคนเดี๋ยวตอนคืนนะสวยนะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านนอกเลยละกัน ในหาหน้าบ้านของฉันก่อนนะคะทุกคนเนาะ ก็ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ฝ้ายด้วยนะคะทุกคนค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝ้ายนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนรอชม EP 2เลยนะคะทุกคนฮู้